พี่เขย
เซียวหยวน
เซียวหยวน
เซียวหยวน เซียวหยวน คุณฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว เขาไม่ได้เป็นอัมพาตเหรอ
ฟื้นแล้วละไง ยังไงก็ไร้ค่า
ใช่เลย ใครจะไปรู้ว่าเป็นการฟื้นก่อนตายหรือเปล่า
เป็นอัมพาตยังฟื้นได้ หายากจริงๆ น่าเสียดาย ฟื้นมาแล้วก็ยังไร้ค่า <laughs>
ผมจำเรื่องในอดีตได้หมด3 ปีมานี้ ทำให้คุณ ต้องลำบากมาก
ไม่ลำบากค่ะไม่ลำบากเลย ฟื้นก็ดีแล้ว
ความดีของคุณและครอบครัว ผมจะต้องตอบแทนแน่นอน แล้วก็ คนที่กลั่นแกล้งพวกคุณ ผมจะไม่ปล่อยไปสักคนเดียว
โอ้โหจะไม่ปล่อยไปงั้นเหรอ ก่อนจะสลบไปแกก็เป็นคนธรรมดาฟื้นแล้วจะใหญ่โตเหรอ
จำคำพูดตัวเองเอาไว้ให้ดี อีกเดี๋ยว ผมจะทำให้พวกคุณร้องไห้ก็ยังร้องไม่ออก
สลบไป3 ปีสงสัยจะเพี้ยนแล้ว กล้าพยองกับฉันเหรอ ต่อให้ฉันจับผู้หญิงคนนี้ข่มขืนต่อหน้าแก แกจะทำอะไรได้
มือถือคุณ เอามือถือของคุณมา แม่ ผมเอง
เจอตัวอาหยวนแล้ว3 ปี ในที่สุดเขาก็จะกลับมา
ยินดีด้วยนะคะ เจอคุณชายสักที
เตรียมเครื่องบินทันที เราจะไปเจียงไฮ้เดี๋ยวนี้3 ปี ลูกฉันต้องเจอความลำบากไม่น้อย ยังดีที่มีผู้หญิงที่ไม่ทอดทิ้งเขา ฉันต้องไปขอบคุณเธอ และตอบแทนครอบครัวของเธอ
ค่ะคุณนายไปจัดการเดี๋ยวนี้
ที่รัก เจอตัวอาหยวนแล้วค่ะ
ไงนะ เจอลูกแล้วเหรอ ใครก็ได้ เตรียมเครื่องบินเดี๋ยวนี้ ฉันจะไปเจียงไฮ้
ท่านครับ กระผมเป็นคนเจียงไฮ้ครับ ขอท่านจอมทัพให้โอกาสกระผมได้รับใช้งานด้วยเถอะครับ
โจเจียน นายเป็นผู้บัญชาการคนสนิทในเมื่อนายมีความตั้งใจ งั้นก็ไปด้วยกันเถอะ
ครับ ขอบคุณท่าน
นี่นายโทรไปฟ้องแม่นายเหรอเนี่ยทำไมจะเรียกแม่ให้มาช่วยงั้นสิโถโถ
ดูจากสภาพแล้ว ถ้าไม่ขายผักก็คงเป็นชาวนาละสิ แม่นายน่ะคงไม่เอาจอบมาตีหรอกเนอะ <laughs>
ทำโอหังต่อไปเถอะ อีกไม่นาน พวกคุณได้ร้องไห้ไม่ออกกันแน่
พอเถอะเลิกขู่ก็ได้แล้ว ในเมื่อนายฟื้นแล้ว ก็คุยกันให้ชัด ฉันถูกใจหลี่มู่ชิง ฉันให้500,000รับเงินแล้วไปซะ
500,000เชียวนะ ทั้งชีวิตคงไม่เคยเห็นเงินขนาดนี้ ยังไม่รีบขอบคุณคุณชายอีก คุกเข่ากราบเขาเร็วเข้าสิ
500,000อย่างนั้นเหรอ หลิวห้าวหยางใช่ไหม ได้กับพ่อทำงานที่เทียนกงกรุ๊ปกันทั้งคู่เลย ใช่หรือเปล่า
โอ้โหยมันนอกอย่างนายรู้จักเทียนกงกรุ๊ปด้วยเหรอเนี่ย ใช่แล้ว คุณชายหลิวกับพ่อเป็นผู้บริหารระดับสูงของเทียนกง ในเจียงไห่นอกจากท่านก้าวเฉินจิ๋วแล้วพ่อของเขาที่เป็นรองประธานก็มีอำนาจอันดับสองใครจะไม่ให้เกียรติตระกูลหลิวบ้าง
ได้ยินไหม พ่อของฉันเป็นรองประธานของเทียนกงนะ งั้นก็คงรู้แล้วสิ ว่าฉันคือคนที่หาเรื่องไม่ได้
หาเรื่องไม่ได้เหรอ หลิวห้าวหยาง สว่าอย่างนายเน่ะ ฉันใช้มือข้างเดียวก็ฆ่านายได้แล้ว
คุณนายเฉินจิ๋วเพิ่งแจ้งมาว่า ตอนนี้กำลังไปรับคุณชายค่ะ ได้เตรียมของขวัญไว้ไม่ทำให้ตระกูลเสียหน้าค่ะ
ตระกูลหลี่เป็นแค่ครอบครัวธรรมดา แต่เป็นคนดีและซื่อสัตย์ คนดีแบบนี้ไม่ควรทำให้พวกเขาเสียใจ ตระกูลเซียวของเราจะไปขอบคุณและสู่ขอแต่งงาน จะต้องเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมของมั่นอีกชุด ฉันจะไปสู่ขอเอง
ค่ะ คุณนาย
อีกนานเท่าไหร่จะถึง
เรียนคุณนายประมาณไม่เกิน40 นาทีค่ะ
20 นาทีต้องไปให้ถึง
ค่ะ คุณนายสั่งควบคุมการจราจรทันที รถที่ไม่เกี่ยวข้องแหวกทางให้หมด
<laughs> ขำสุดๆไปเลยว่ะไอ้บ้านนอก ต่อให้ทำงานเหมือนหมาไปทั้งชีวิตก็ไม่มีวันรวยหรอก
เชิญ หัวเราะต่อไปเถอะ อีกเดี๋ยวเนี่ย แกจะหัวเราะไม่ออกแล้ว
การเที่ยวผู้หญิงน่ะมันต้องใช้เงินเยอะนะเว้ยจะใช้แค่ลมปากไม่มีประโยชน์หรอกยอมรับความจริงซะ ถ้าจะตีกันก็ยืนขึ้นมาให้มีเกียรติหน่อยเข้าใจไหม
เอามือของนายออกไปนะ ฉันรังเกียจมาก
เฮ้ย นี่ฉันอุตส่าห์ให้เกียรติแกนะเว้ย
อย่าแตะต้องเขานะ
เฮ้ย แกเป็นใครกันวะ กล้ามาแตะต้องฉัน
เสี่ยวหรู
แพทย์สยา ทำมาเป็นเล่นตัวฉันถูกใจเธอก็โชคดีแล้วเล่นตัวไม่เลิกตอแหลอยู่ได้ ฉันจะเอาเธอต่อหน้าแฟนและครอบครัวของเธออยากรู้นักว่าเธอยังจะเล่นตัวได้อีกไหม
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะ
หลิวห้าวหยาง แกอยากตายใช่ไหมเนี่ย
ท่านก้าว
คุณชายกลับมาแล้วของขวัญที่ผมให้เตรียมครบหรือยัง
ท่านก้าวหวังใจทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ดี ครอบครัวแฟนของคุณชายถึงขนาดขายบ้านเพื่อช่วยรักษาคุณชายไปเตรียมคฤหาสน์ที่อวินติ่งเทียนกงมาหนึ่งหลัง
โอ้โหครับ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 ผมจะจัดการให้ท่านก้าวทันทีเลยครับ
คุณมาทำอะไร
อ๋อ <laughs> ท่านก้าวภรรยาผมเองเพราะพวกเรากำลังจะไปรับคุณชายภรรยาผมอยากเห็นคุณชายกับตาตัวเองนะครับขอท่านก้าวให้โอกาสนะครับ
ได้ ในเมื่อผมให้โอกาสพวกคุณแต่พอถึงแล้วต้องมีไหวพริบล่ะถ้าคุณชายไม่พอใจ ผมคงช่วยพวกคุณไม่ได้
ไอ้ยารับทราบครับขอบคุณท่านก้าวครับ
ไปบ้านตระกูลลีไปรับคุณชายกลับบ้าน
ไอ้คนสกปรกแกหยามเกียรติคุณชายหลิวรนหาที่ตายจริง
ฆ่าฉันได้เหรอดูสภาพแกตอนนี้ จะลุกจากรถเข็นยังยากเลยมั้ง อยากได้มากกว่านี้ใช่ไหมได้ ก็ถือว่าฉันทำบุญให้พวกขอทานฮะ ฉันจะให้แกล้านหนึ่งแต่ว่านะ แกต้องพาหลี่มู่ชิงไปส่งให้ฉันถึงเตียงเองจากนั้นก็ไปซะ
อย่าเอาเงินมาฟาดหัวกันนะ
อ้าว คนสวยสู้แล้ววางใจเธอส่วนของเธอฉันก็มีให้
ใครจะอยากได้ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้เลย
นี่เธอทำไปดูถูกเงินสินะ แซงทำไปเล่นตัวผู้หญิงแบบเธอเนี่ยฉันเจอมาเยอะแล้วช่วงแรกๆก็ทำเล่นตัวแต่พอเห็นเงินเข้าจริงๆก็ไม่ยอมไปไหนฮะกระดิกหางบนพื้นอย่างกับหมาไล่ก็ไม่ไป เอาเถอะ เงินน้อยไปใช่ไหมมา แล้วอันนี้มากพอไหมล่ะ บ้านที่แพงที่สุดในเจียงไฮ้อินติ่งเทียนกงหนึ่งหลัง บวกเงินสดให้อีก5 ล้าน เท่านี้ซื้อผู้หญิงได้10 คน แต่ฉันจะให้เธอทั้งหมด แต่ว่า ต้องล้างตัวให้สะอาดและมานอนบนเตียงฉันทำให้ถึงใจ
เซียวหยวนเห็นหรือยังล่ะนี่แหละความสามารถของคุณชายคนไร้ค่าอย่างแกน่ะคิดจะมาแย่งผู้หญิงกับเขาใส่หัวไปซะเถอะ
ก็แค่นี้เนี่ยนะ เงินที่ทำให้กลางขนาดนี้
ท่านก้าว
ถึงแล้ว นายทุกคนจะต้องมีมารยาทและไหวพริบให้เกียรติคุณชายและคุณนายน้อยทำตัวดีๆเข้าใจไหม
รับทราบ
รับทราบ ไปกัน
เข้าไปแล้วก็อย่าพูดจาไร้สาระต้องสร้างความประทับใจให้กับคุณชาย
ค่ะเข้าใจแล้ว
ไอ้คนแซ่หลิวแกปล่อยลูกสาวฉันนะไม่งั้นฉันจะสู้กับแกจนตาย
โอ้ เฮ้ย ไอ้แก่เอ้ยทั้งครอบครัวนี้ไม่เกรงใจกันบ้างเลยนะสู้กับฉันเหรอฉันจะทุบกระดูกแกให้หมากิน
จริงด้วยไร้มารยาทซะไม่มีจริงๆยังจะคิดสู้อีกชีวิตคนบ้านนอกแบบพวกแกจะมีค่าสักเท่าไหร่จะชนะคุณชายได้ไงขอเตือนว่าให้ทำตัวว่าง่ายดีกว่ามั้งไม่งั้นทั้งบ้านแกจะซวยหนักนะ
ถ้าใครยังรนหาที่ตายอีก เฮ้ย
เฮ้ย
พูดมากอีกทีเดี๋ยวฉันจะฆ่ายกครัวให้ดู
หลิวเฮาหยาง วันนี้แกตายแน่
โอ้เซียวหยวน นี่แกยังจะดื้ออีกเหรอ ถ้าแกรักแฟนแกมากนักรอฉันเบื่อก่อน แกก็ค่อยมาเก็บขยะชิ้นนี้ไปก็แล้วกันนะเนอะ <laughs>
หลิวเฮาหยาง วันนี้แกตายแน่ ใครก็ช่วยแกไม่ได้
ยังจะปากดีอีกเหรอ กราบฉันเดี๋ยวนี้
แกให้ใครก้มกราบ